สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะพี่อ้อมก็จะมาสอนทำกังหันลมสวยๆจากขวดน้ำดื่มแบบนี้นะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกเราก็ทำการตัดสติกเกอร์ออกก่อนเลยนะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นขวดน้ำดื่มขนาดเล็กนะคะนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะเราก็ทำการตัดบริเวณก้นขวดออกไปก่อนเลยนะคะตัดตามเส้นตรงนี้เลย นี่นะคะคุณผู้ชมใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัดส่วนก้นขวดออกไปเลยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการแบ่งขวดตรงนี้นะคะให้ได้เป็น3ส่วนค่ะโดยการทำการติ๊กก่อนเลยนะคะติ๊กจุดทั้งหมด3จุดนะคะแบ่งให้แต่ละส่วนมีความกว้างเท่ากันนะคะเสร็จแล้วก็ทำการตัดลงมาเป็นเส้นตรงได้เลยค่ะ นี่นะคะเราจะตัดลงมาจนถึงคอขวดเลยนะคะ นี่ค่ะเมื่อเราตัดครบทั้งหมด3เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจะพับลงมานะคะเราจะตัดขอบด้านข้างเข้าไปข้างละ1เซนติเมตรก่อนนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็จะช่วยให้การพับลงมาได้ง่ายนะคะ นี่ค่ะ ตัดเข้าไปข้างละ1เซนติเมตรนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำการพับลงมาได้เลย นี่นะคะเราก็จะดัดให้งอนๆแบบนี้เลยให้เหมือนกลีบดอกไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ อีก2ชิ้นที่เหลือนะคะก็ทำเหมือนกันเลยค่ะตัดเข้าไปข้างละ1เซนติเมตรก่อนนะคะก่อนที่เราจะพับลงมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการพับลงมาได้เลยค่ะแบบนี้เลย นี่ค่ะเมื่อเราพับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำการตัดตกแต่งขอบด้านบนนะคะให้โค้งๆเป็นกลีบดอกไม้เลยนะคะเพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะทำการพับขอบด้านบนขึ้นมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะ เราจะพับขึ้นมาแค่ฝั่งเดียวนะคะ นี่ค่ะทำเหมือนกันทั้งหมด3ชิ้นเลย เราจะพับเฉพาะขอบด้านบนขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนของก้นขวดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็ตัดเล็มขอบลงมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ตัดมาจนถึงด้านในตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็นำส่วนนี้นะคะ วัดก่อนก็ได้นะคะ ถ้าขนาดพอดีแล้วนะคะ เราก็ทำการเจาะรูตรงกลางได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการเจาะที่ฝาด้วยแบบนี้เลย นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำก้นขวดที่เราตัดไว้นะคะ มาปิดทับด้านบนแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ โดยเราจะหันส่วนโค้งๆนะคะ ลงไปด้านล่างนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการติดกาวร้อนเข้าไปเลยค่ะ เพื่อติดทั้ง2ชิ้นให้ติดกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการรอให้กาวแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปพ่นสีสเปรย์ได้ตามใจชอบเลยค่ะนี่ค่ะ เมื่อสีแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็เตรียมในส่วนของด้ามค่ะ พี่ออมก็จะใช้เป็นลวดแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับส่วนปลายลงมา3เซนติเมตรค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ ดัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วสวมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนปลายที่โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นลูกปัดค่ะ ล็อกด้านบนนะคะ ตัวนี้พี่ออมใส่กาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวใบพัดหลุดค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับกังหันลมสวยๆแล้วนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ